นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีครับนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยครับ นางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมพบปะให้กำลังใจ คณะผู้บริหารครูนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จากโรงเรียนบ้านซับเจริญ โรงเรียนบ้านท่ากรวด โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง และโรงเรียนบ้านซับจำปา ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยครับ ทางนี้เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร โดยมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ สามารถพัฒนาทักษะของตนเองนำไปสู่การอ่านออกและเขียนได้ในที่สุด ซึ่งจากการติดตามสำรวจกลุ่มพื้นที่เป้าหมาย ในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 และเขต 2 ครับ ก็ยังคงพบว่ามีเด็กนักเรียนเยาวชนระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านเขียนไม่ได้ ไม่ผ่านการวัดและประเมินผลหลายรายครับ และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการออกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของเด็กๆ กลุ่มดังกล่าว จังหวัดลพบุรีและเหล่ากาชาดจังหวัดบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ